ฝนซ่า พาเพลินสวัสดีจ้า เล่าประสบการณ์ชีวิตในเกาหลี อุปสรรคมากมาย มาต่อกัน EP สองเด้อจ้ะ จาก EP หนึ่งเนาะก็ก็เว้าถึงตอนสวนสตรอเบอรี่สวนที่สองเนาะที่ว่าบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นบ่มีห้องน้ำบ่มีเครื่องซักผ้าให้ก็บ่พากันเฮ็ดบัดนี้ก็ไปสวนสตรอเบอรี่สวนที่สามบัดนี้ก็บ่มีคือกันบ่มีหม้องอาบน้ำบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นบ่มีเครื่องซักผ้าแต่ว่าเถ้าแก่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดห้องห้องน้ำให้แล้วก็ อั่น อั่น ติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เอาเครื่องซักผ้ามาให้ เออ เพิ่นก็เพิ่นก็เอามาให้หมดก็ก็ได้เฮ็ดสวนสตรอเบอรี่สวนนี้แหละ บัดนี้ อั่น มันยากเรื่องเข้าห้องน้ำนี่ติบัดนี้มันเป็นส้วมหลุมเนาะ โอ๊ย แฮ่งบ่อยากบ่อยากขี้เนาะ มัน มันบ่เคยเห็นเนาะบ่เคยพ้อจักเทื่อ คันมาทีแรกมันก็ผู้ใดก็คือสิเป็นคือฝนนี่แหละบ่อยากเข้า บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปเนาะมันก็อดบ่ได้แล้วบัดนี้มันหลายมื้อหลายมันปวดขี้เนาะก็ได้ไปอดเข้าคือเก่าบัดนี้ บัดเข้าไปเรื่อยเรื่อยมันก็ชินไปเดะบัดนี้เฮ็ดงานสวนสตรอเบอรี่นี่เถ้าแก่ก็ใจดีอยู่เทิงผู้ชายผู้หญิงก็ได้กินสตรอเบอรี่พร้อม อยากหน่วยใดก็กินหน่วยใหญ่หน่วยน้อยอยากกินก็กิน บัดเฮ็ดงานอยู่สวนสตรอเบอรี่บัดนี้ฮอดฮอดหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนเดือนหกเดือนเจ็ดมันก็หมดเนาะหมดหน้าสตรอเบอรี่เขาก็จะโละสวน โละสวนบัดนี้ก็หมดงานบัดนี้เพิ่นก็ได้เปลี่ยนงานใหม่อีกบัดนี้ เปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ไปเฮ็ด อั่น งานโรงงาน อั่น เฟอร์นิเจอร์ โรงงานเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดพวกประตูเฮ็ดหน้าต่างอิหยังนี่แหละ เข้างานแปดโมง เลิก อั่น หกโมงครึ่ง บัดนี้ อั่น ห้องเช่าก็เช่าเอาแหละ โรงงานก็ออกให้ครึ่งหนึ่ง บัดนี้เฮ็ดงานแบบโหดคักเลย เลิกตีสองตีสาม วันเสาร์เลิกเที่ยงคืน ป๊าด เฮ็ดงานแต่ละมื้อจนสิได้คลานขึ้นห้อง แต่ปานนั้นก็ได้เงินนิดเดียว ฮอดบ่ฮอดสองล้านซ้ำเฮ็ดจนปานนั้นน่ะ เลิกตีสองตีสามน่ะ แทบสิบ่มีเวลาได้นอน เลิกมาตี ลางมื้อเลิกตีสามเนาะ มา อั่น อาบน้ำเทื่อสิได้นอนก็ตีสี่แล้ว บัดนี้ต้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง บัดนี้เตรียมตัวอาบน้ำอิหยังเตรียมไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่หั้นตั้งว่าโดนเติบได้ตั้งเกือบปีบ่ บ่เคยได้เงินถึงสองล้านจักเดือน ขนาดเฮ็ดคักปานนี้น่ะจนจ่อยแบบ ตาจนหลุบแหละ จ่อยคักเลยตอนนั้น บัดนี้หมู่มันก็มีหมู่เนาะว่า อั่น โรงงานเขารับคน บัดนี้ก็เลยลาออกจากเฟอร์นิเจอร์ไปเฮ็ดนำเขาเป็นอะไหล่รถยนต์ ไปเฮ็ดงานอะไหล่รถยนต์ไปได้จักเดือน สี่ห้าเดือนก็งานบ่มีอีก ย้ายโรงงานอีก ย้ายไปโรง อยู่กับเถ้าแก่เก่านี่แหละ แต่ว่าแฮ่งย้ายไปย้ายมาย้ายไปหม้องนั้นหม้องนี้แหม มันเพราะว่า อั่น โรงงานเขาเขาเช่า เช่าเฮ็ดเนาะ บัดมันหมดสัญญาก็ย้ายจั่งซี้ บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้งานก็หมด งานก็หมด ก็ได้หางานใหม่อีก ไป ก็ไปได้งาน อั่น ซี เอ็น ซี บัดนี้ เฮ็ดงานโรงงานอยู่ ซี เอ็น ซี อยู่จักเดือน สองสามเดือนนี่แหละ เพราะว่ามันก็ตัดวิกเดือนหนึ่ง ได้เงินเดือนเดือนเดียวอีกบัดน่ะ ออกเงินให้เดือนเดียว อั่น บ่ออกเงินให้แหม บ่มีเงินจ่ายว่าซั้นว่า อั่น บัดนี้ก็เลยได้ไปฟ้อง จ้างทนายฟ้องให้ ฟ้องให้ก็ได้ครึ่งเดียวหนึ่งบัดนี้ บัดนี้ก็มา อั่น มาเฮ็ดงานโรงงานอะไหล่ตู้เย็นเดะบัดนี้ ออกจากหั้นแล้วมาเฮ็ดงานโรงงานอะไหล่ตู้เย็น อั่น แบบโรงงานนี่ก็แบบ อู้ย เฮ็ดงานนำสายพานเนาะ แบบป๊าด แบบโหดแรงโรงงานอยู่ อั่น งานอยู่โรงงานอยู่เกาหลีน่ะ บ่มีหม้องใดที่แบบสบายเลย แบบ มันโหดอีหลีแบบต้อง เขาต้องให้เราเร็ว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  ปะรีปะรีอย่างเดียวอะนะ เฮ็ดไปได้จักเดือนบุ ห้าหกเดือน บัดนี้คน คนเก่าเพิ่นก็ออกบัดนี้ มันละบ่มีผู้เชื่อม เชื่อม robot เนาะ แบบเอาเครื่องจึ๊บจึ๊บจึ๊บน่ะ เพิ่นก็ให้ฝนไปเชื่อมบัดนี้ ให้ฝนไปเฮ็ด บัดนี้ก็ให้เราเฮ็ดเร็ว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 เดะบัดนี้ เคี่ยวเราเดะบัดนี้ บัดนี้เฮ็ดมันฝนก็เมื่อยเนาะบัดนี้ บัดนี้เงินก็ออกให้บ่ครบแหม คิดให้บ่ครบหั้นนะ เพิ่นก็ไล่เงิน ขาดไปมื้อหนึ่ง เดือนแรกอะขาดไปมื้อหนึ่ง บัดเดือนต่อมาก็ขาดไปอีกสองมื้อ เพิ่นก็ไปทวงเอาทุกเดือนนั่นแหละ บัดนี้ อั่น เราไปทวงเอาเงินบัดนี้ ว่าบ่มักเรา ว่าเราเว้าดู๋พะนะ เอ้า งานน่ะเฮ็ดงานเมื่อยกะด้อแหม เงินออกให้บ่ครบสิบ่ให้เราไปทวงมันสิเป็นไปได้บ่ เทื่อเราสิเฮ็ด อั่น ได้แหม เมื่อยก็เมื่อยเชื่อมงานเบิ่งติล่ะงาน มันแม่นงานผู้หญิงอยู่บ่ให้ไปเชื่อมงานน่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดได้หมดนั่นแหละเพื่อเงินเนาะ อั่น ก็เฮ็ดได้บัดนี้ บัดนี้พอได้ยินเขา อั่น เขาเว้าเนาะ ว่า อั่น บ่มัก ว่าเรา อั่น เว้าดู๋ ไปทวงเงินเขาดู๋ ฝนก็เลยแบบออกเลยตอนนั้น ฝนก็ตัดสินใจออกเลย บ่ไปเฮ็ดงานเลย บัดนี้ก็มานอนอยู่ห้องอาทิตย์หนึ่งบ่ อยู่ห้อง อาทิตย์หนึ่งบัดนี้ก็เลยไปหางานใหม่ ก็เลยได้งาน งาน ซี เอ็น ซี ไปหางาน ได้งาน ซี เอ็น ซี คือเก่าบัดนี้ เพราะว่าก็เคยเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ เขาก็ต้องการคนที่เป็นงาน ก็มาเฮ็ด โรงงานนี้ก็ ก็ดีอยู่ ทีแรกแรก ทีแรกแรกก็ดี ให้ค่าแรงตามกรม มีโอหลาย วันอาทิตย์ก็มี ทีแรกก็ดีดี มีหยังก็ เอ้อ เอามาให้กินอิหยังนู่นนี่นั่น บัดโดนไป โอ๊ย ขี้ถี่ขี้ถี่ อิหยังก็แพง อิหยังก็แพง กาแฟนี่บ่มีให้ลูกน้องกินเดะ โรงงานอื่นเขาสิมีกาแฟมาให้กินเนาะ เอานู่นเอานี่ ยามพักเบรกก็มาให้กิน โรงงานนี้บ่มี ขี้ถี่คักอีหลี เกาหลีนี่สุดยอด คันบ่ขี้ถี่ก็เขาก็บ่รวยคือว่าหั้นล่ะเนาะ ก็ว่าแต่เขาเราคือกันแหละ <laughs> คลิปนี้ก็ อืม จบแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาต่อ EP สามเด้อจ้า ฝากกดติดตามฝนซ่าพาเพลินทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนซ่า อั่น เฮ็ดคลิปต่อต่อไปแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย